อืมพี่จำลองนะคะ กลุ่มทอผ้าไหมบ้านปลายหมู่ที่สี่ตำบลกันทรารมย์นะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปนะคะ ซึ่งตอนนี้เองนะคะ ก็ได้เอ่อรังสรรค์นะคะชิ้นงานนะคะ เป็นผ้านะคะ พื้นนะคะ สามตะโกโชเหยียบหก
สามตะกอโชยหกค่ะ
นะคะ ซึ่งทางกลุ่มเองก็ได้น้อมนะคะถวายอะไรแล้วก็ผลิตชิ้นงานมานะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อทางกลุ่มนะคะหรือว่าทาง Facebook นะคะ พี่จำลองนะคะ ร้านจำลองไหมไทยนะคะ นี่นะคะ โอ้โหขอมือในนะคะ
เสื้อไปมันจะเป็นสองหน้ามันจะเป็นเหมือนลายเกล็ดเต่าอยู่ในเนื้อผ้า ตัดเสื้อไปแล้วจะออกสวยมากเลยค่ะ
อืม
ตัดชุดตัดเสื้อ มันมีขาวดำลายเห
นายแห่นะคะ
ถ้าทางหมู่ชาวบ้านเขาจะเรียกกลาสนายอย่างนี้
อ๋อกลาสนัยนะพี่จำลอง
ค่ะ เป็นลายดอกเล็กๆสำหรับื
อ ม
ผู้สูงวัยชอบใช้ผ้าลายนี้มากเลยค่ะ
โอเค
ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนะคะ สวยค่ะ
ค่ะ สวยงามมาก
เป็นมีเชิงมีเชิงด้วยค่ะ เป็นผ้าสามตะกอเหยียบหกเหมือนกันค่ะ
อื ม ก็ติดต่อได้เลยนะคะพี่จำลอง
ติดต่อ ค่ะ ติดต่อได้ที่ในนามจำลองไหมไทยหรือนางจำลองบุญสุดมีเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด ค่ะ
อ่า